สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเจ้า Next Gen Ranger รุ่น XLT นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับว่าเขามีแต่งอะไรบ้าง ตัวเริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของผมได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะครับทรง Raptor วี หก นะครับ มาพร้อมฟอนต์นะครับ FORD สีดำตัดขอบสีแดงนะครับผม กระจังตัวนี้นะครับก็จะมีตัวไฟนะครับสีนะครับสามดวงเป็นไฟสิวแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟนะครับ ชุดครอบไฟหน้าไฟท้ายตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งให้ลูกค้าทุก ทุกคันนะครับผม เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้ซุ้มล้อนะครับ ผมได้ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ต่อมานะครับได้เปลี่ยนเป็นล้อนะครับทรงเมกานะครับล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ทรงแวมไพร์ตัวนี้ทรงล้อทรงยอดนิยมนะครับ จะเป็นขีบสีแดงมาใหม่เลยนะครับ ยางของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็แม็กตัวนี้ก็จะเป็นออฟลบสิบแปด นะครับลายนี้ ยางก็จะเป็นยาง เอ็ม ที นะครับ เป็นยางมัด เดี๋ยวพามาชมนะครับ ข้างในนิดนึง อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับ หน้าจอนะครับ จะเหมือนกันกับออโต้เลย แตกต่างกันที่เกียร์อย่างเดียวนะครับ ในส่วนเบาะของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ ผ้านะครับ แบบพิเศษ ต่อมานะครับ ในเรื่องของ roll bar นะครับ ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ก็ได้ใส่เป็น roll bar นะครับ งานของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดุดันนะครับ ทรงพลังสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับ ตัวนี้ก็ได้จับยกสูงนะครับ หน้า สอง นิ้ว หลัง สอง นิ้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ข้อไฟท้ายตัวนี้ก็ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่ม อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ข้อฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เลือกให้เข้ากับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านหน้าเป็นตัว ดำขอบแดงนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นดำขอบแดงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ สังเกตว่าตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังตัวนี้จะไม่มีนะครับ ตัวนี้แต่งแนว clean clean นะครับ แนวทรงเมกาแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแนวทางการแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้ครับ ต๋องฟอร์ดปทุมครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด นะครับ หรือจะ add ไลน์หรือว่าช่องทาง ติดต่อต่างๆนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ลิงก์ด้านล่างให้ลูกค้าทุกท่านนะครับก่อนจากกันเช่นเดิมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ